ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาทำเกี๊ยวน้ำหมูบะช่อกันนะครับผม ครับก็เป็นสูตรเด็ดสูตรลับของผมนะครับก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับแจกฟรีเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมครับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ดูตามคำแนะนำของผมนะครับน้ำซุปใสกลมกล่อม และก็แจกสูตรทำหมูบะช่อแบบนุ่มๆนะครับแล้วก็สะอาดด้วยนะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับเรื่องอาหารไว้ใจผมนะครับต้อม ชาแนล53นะครับมาดูวัตถุดิบกันครับอันนี้ก็จะเป็นหมูเนื้อแดงนะครับมีติดมันมาหน่อยๆนะครับล้างด้วยเกลือนะครับขยำด้วยเกลือให้สะอาดนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าครับหลายๆน้ำนะครับแล้วก็ วางทิ้งไว้นะครับใส่ถ้วยไว้นะครับมาดูอย่างอื่นด้วยนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่เห็นก็จะมีตั้งฉ่ายนะครับ น้ำตาลกรวดนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับพริกไทยขาวพริกไทยดำก็ได้นะครับแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับแผ่นเกี๊ยวนะครับ หัวไชเท้าต้นหอมผักชีผมจะใช้ผักกวางตุ้งนะครับนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้ ถั่วงอกผสมด้วยได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม ล้างทุกอย่างให้สะอาดนะครับ เตรียมที่จะลงมือทำนะครับนี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับผมไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ หมูเราจะปั่นด้วยเครื่องปั่นนะครับไม่ได้สับนะครับวันนี้นะครับนะครับ หมูล้างเสร็จนะครับเราก็ ใส่พริกไทยลงไปหน่อยนะครับ ส่วนหมูนี่เราก็จะใส่น้ำนะครับน้ำที่เราเห็นก็คือจะเป็นน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนก่อนหน้านี้เราจะใส่น้ำตาลหน่อยนะครับใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือหน่อยนะครับทิ้งไว้ให้น้ำเย็นนะครับแล้วก็มีรสชาติหวานเค็มนิดๆนะครับเมื่อน้ำเย็นแล้วเราก็มาใส่ในหมูนะครับค่อยๆใส่ไปนะครับทีละช้อนเล็กๆนะครับช้อนเล็กๆนะครับแล้วก็ขยำไปขยำไปนะครับ ขยำไปเรื่อยๆแล้วก็คอยใส่น้ำไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะครับขยำขยำไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าเนื้อหมูเขาดูดน้ำออกดูดน้ำเข้าไปนะครับในเนื้อหมูนะครับจากนั้นก็ใส่ แป้งข้าวโพดไปนิดนึงนะครับเพื่อเวลาที่เราปั่นนะครับมันจะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนแล้วก็ เขาเรียกว่าปั้นได้ง่ายนะครับผมหัวไชเท้าก็ล้างแล้วก็หั่นนะครับ ผักก็หั่นไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับเตรียมเรียบร้อยแล้วครับหั่นซอยไว้นะครับ แล้วก็ทำการโขกสามเกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับนะครับโขกพอหยาบนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับผม เพื่อที่จะทำน้ำซุปนะครับผม นี่ครับโขกเสร็จก็จะได้ในถ้วยแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับคือสามเกลอนะครับ นี่หมูเราก็พอหมักทิ้งไว้ประมาณสัก 10-20 นาทีเราก็มาปั่นในโถเล็กนะครับ จะเห็นว่าเนื้อก็จะมีความละเอียดนะครับเนื้อของหมูนะครับ เหมือนเวลาเราไปทำลูกชิ้นหมูนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับทุกขั้นตอนสะอาดนะครับเพราะว่าเราทำทานเองนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็ไปทำทานในครอบครัวนะครับหรือว่าจะทำค้าขายก็ค้าขายดีนะครับ เรียกว่าทำ ทีไรก็อร่อยทุกครั้งนะครับเรียกว่าทุกคนในครอบครัวจะต้องติดใจนะครับนี่คือการทำน้ำซุปนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วย สามเกลอนะครับถ้ามี ใบเตยก็ใส่ใบเตยไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่ รากผักชีนะครับแล้วก็ กระเทียมกรีบไปด้วยนะครับเพิ่มความเข้มข้นนะครับส่วนเกี๊ยวเราก็เอาหมูที่เราปั่นเมื่อสักครู่นะครับเอามาห่อกับแผ่นเกี๊ยวนะครับ แล้วก็เอาน้ำ นิดหน่อยนะครับแตะที่ปลายแผ่นเกี๊ยวนะครับแล้วก็ประกบเข้าหากันนะครับจากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับเอาเกี๊ยวลงไป ต้มนะครับ ดูต่อไปนะครับพอน้ำเดือดนะครับเราก็ค่อยๆคนนะครับ นะครับปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆคนนะครับเดี๋ยวไม่งั้น แผ่นเกี๊ยวมันจะแตกนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เมื่อน้ำเดือดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำนะครับเกี๊ยวยังไม่เคยทำเกี๊ยวทานเองนะครับนะครับ นี่ครับสังเกตว่าถ้าแป้งของแผ่นเกี๊ยวเขามีความนิ่มนะครับก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับผม ตักขึ้นใส่ชามไว้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะเอาน้ำมันพืชนิดหน่อยนะครับเอามาเขาเรียกว่าคลุกเคล้านะครับ ไม่ให้เกี๊ยวเขาติดกันนะครับ นี่ครับโรยด้วยน้ำมันที่เรามีเรียกว่า กระเทียมเจียวนะครับใส่ลงไปนะครับ หรือน้ำมันเปล่าๆก็ได้นะครับน้ำมันพืชเปล่าๆก็ได้นะครับใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะครับไม่ให้แผ่นเกี๊ยวเขาติดกันนะครับ ส่วนน้ำซุปนี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ ทำหมูบะช่อเป็นแผ่นๆนะครับ หมูบะช่อที่เรา ปั่นเมื่อสักครู่นะครับเอามาทำเป็นแผ่นๆแล้วก็ใส่ไปในน้ำซุปที่เดือดๆนะครับช่วงนี้จะใช้ไฟแรงอยู่นะครับสังเกตว่าน้ำเดือดนะครับ ใส่หมูบะช่อลงไปเป็นแผ่นๆใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็ใส่หัวไชเท้าไปนะครับ ในน้ำซุปก็จะมีซีอิ๊วขาวหน่อยนะครับพริกไทยหน่อยผงปรุงรสหน่อยประมาณนี้เองนะครับผม ส่วนในถ้วยนะครับก็จะมี หมูที่เราปั่นนะครับเราก็เอาน้ำเดือดๆของน้ำซุปนะครับลงมาใส่แล้วก็คน เรียกว่าละเลงให้หมูมันละเอียดนะครับเป็นหมูบะช่อในชามเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่เอาน้ำออกนะครับแล้วก็ใส่ไปในหม้อแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่มานะครับ ก็จะได้หมูบะช่อแบบนี้นะครับ นี่ครับ ทุกอย่างก็เอามาใส่ชามใส่จานให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับหมูบะช่อที่ปั้นเป็นแผ่นๆก็อยู่ในชามในจานนี้นะครับ เกี๊ยวก็อยู่ในชามแล้วนะครับเตรียมที่จะปรุงชามต่อชามแล้วนะครับเวลาเราหิวนะครับ ก็ถ้าทำเยอะไปก็แจกจ่ายนะครับเพื่อนบ้านได้เลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ผักกวางตุ้งแล้วเอามาลวกในน้ำร้อนๆนะครับผม น้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงมาลวกเลยนะครับ ให้ผักมันมีความนิ่มนะครับผมนี่ครับ เมื่อผักนิ่มแล้วเราก็ไปใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ตามด้วยเกี๊ยวนะครับหยิบเกี๊ยวใส่นะครับ แล้วก็หมูบะช่อนะครับแล้วก็หมูแผ่นเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ใส่ตั้งฉ่ายไปนะครับตั้งฉ่ายพริกไทยนะครับใส่ลงไปเลยเลยครับ นี่ครับ ส่วนผสมต่างๆนะครับที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะเอาน้ำซุปในหม้อนะครับตักใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจะ ถั่วลิสงป่นนะครับ พริกน้ำส้มนะครับ พริกป่นนะครับเราทำเองหมดเลยนะครับผม นี่ครับจะเป็นชามนี้ทำเป็น เกี๊ยวแห้งก็ได้นะครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับ แล้วก็เติมเครื่องปรุงไปทานปกติเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มนะครับทำทานเองนะครับในบ้านนะครับ ปลอดภัยสะอาดนะครับผมนี่ครับตักน้ำซุปใส่แล้วครับผมใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ครับ แล้วก็โรยพริกไทยหน่อยนะครับแล้วก็เติมเครื่องปรุงตามปกติเหมือนเราไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับประมาณนี้นะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับผม ก็เป็นเมนูแนะนำวันนี้นะครับในวันหยุดนะครับเพื่อนๆว่างๆนะครับหรือว่าวันที่อยากทานก๋วยเตี๋ยวนะครับอยากทานเกี๊ยวนะครับก็แนะนำเลยครับวิธีนี้ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับน่าทานไหมครับน้ำใสเลยนะครับน้ำของซุปน้ำซุปจะใสนะครับผมแล้วก็เติมเครื่องปรุงไปนะครับ ถ้าเป็นต้มยำก็ใส่ มะนาวนะครับมะนาวแล้วก็น้ำพริกเผานะครับประมาณนี้นะครับถั่วลิสงแล้วก็คนๆก็จะเป็น ต้มยำแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวมื้อกลางวันผมอาจจะทำต้มยำทานนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับหน้าตาน่าทานครับเกี๊ยวก็นุ่มนะครับหมูก็นุ่มนะครับหมูก็เพราะว่าเราผสมอย่างดีนะครับ นะครับขั้นตอนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับผม มีการหมักนะครับ แล้วก็ไปปั่นนะครับการหมักเราก็ใส่น้ำเหยาะๆลงไปนะครับนี่ครับน่าทานไหมครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับผมรับรองจะติดใจเลยนะครับผมนี่ครับถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า แซ่บขนาดไหนนะครับเราใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผม ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับต้อม ชาแนล53นะครับผม ครับมาทานเกี๊ยวน้ำกันนะครับสวัสดีครับ